จากวิสัยทัศน์ตั้งต้นที่ต้องการสร้างแหล่งเรียนรู้ด้านเภสัชศาสตร์เพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตด้านสุขภาพที่ดีแก่ประชาชนในสังคมคณะเภสัชศาสตร์ได้เริ่มการแต่งตั้งคณะกรรมการโครงการจัดตั้งคณะและร่างหลักสูตรเภสัชศาสตร์บัณฑิตขึ้นจนได้รับการรับรองสถาบันและเห็นชอบหลักสูตรจากสภาเภสัชกรรมเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ให้จัดตั้งคณะอย่างเป็นทางการ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คณะเภสัชศาสตร์ได้ก้าวสู่อีกหนึ่งบทบาทกับการเปิดความร่วมมือกับชุมชนในภาคตะวันออกนับเป็นสถาบันการศึกษารุ่นแรกที่วางรากฐานการศึกษาเภสัชศาสตร์ให้เชื่อมโยงกับชุมชนอย่างแท้จริงผ่านวิสัยทัศน์คณะเภสัชศาสตร์ที่มีชื่อเสียงด้านคุณภาพบัณฑิตผลงานวิจัยและการร่วมมือกับชุมชนในภาคตะวันออกและเริ่มต้นการจัดการเรียนการสอนการวิจัยและการบริการวิชาการนับแต่นั้นมาปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพามุ่งสู่สังคมระดับชั้นนำโดยการวางโครงสร้างพื้นฐานสร้างอาคารเภสัชกรรมชุมชนและการผลิตยาอาคาร ห้า ชั้นและมีแผนการสร้างอาคาร สิบสอง ชั้นที่มีพื้นที่ใช้สอยที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ภายใต้วิสัยทัศน์เป็นองค์กรสร้างความรู้และปัญญาทางเภสัชศาสตร์สู่สังคมในระดับชั้นนำของประเทศและภูมิภาคอาเซียนและเอเชียปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ยกระดับการสร้างการยอมรับในระดับสากลโดยการเริ่มเปิดหลักสูตรบัณฑิตศึกษารับนิสิตปริญญาโทและปริญญาเอกกับวิสัยทัศน์สู่การเป็นคณะเภสัชศาสตร์ชั้นนำผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพระดับสูงเป็นที่ยอมรับในระดับสากลและในการก้าวสู่ปีที่สิบคณะเภสัชศาสตร์ได้รับการรับรองสถาบันและหลักสูตรเภสัชศาสตร์จากสภาเภสัชกรรมได้มีความร่วมมือกับเขตพิเศษภาคตะวันออก อี อี ซี จัดตั้งศูนย์บริการทดสอบทางการแพทย์ Genomics Thailand Genomics Sequencing Center ภายใต้การดูแลของบริษัทไทโอมิกส์จำกัดและในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญกับวิสัยทัศน์คณะเภสัชศาสตร์เป็นขุมปัญญาตะวันออกที่มีมาตรฐานสากลผ่านการจัดตั้งศูนย์นวัตกรรมทางเภสัชศาสตร์เพื่อการบริการวิชาการในภาคตะวันออกจัดตั้งศูนย์การผลิตยาและพืชเกษตรสมุนไพรตามมาตรฐานสากล Good Manufacturing Practice จี เอ็ม พี และ อาเซียน จี เอ็ม พี หลักสูตรการเรียนการสอนของคณะเภสัชศาสตร์
หลักสูตรเภสัชศาสตร์บัณฑิต หก ปี หลักสูตรเภสัชศาสตร์บัณฑิต แซนด์บ็อกซ์ สี่บวกสอง ปี หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเครื่องสำอาง หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชานวัตกรรมเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขานวัตกรรมและการจัดการทางเภสัชศาสตร์
ขณะเดียวกันคณะเภสัชศาสตร์ยังให้ความสำคัญกับการส่งเสริมและต่อยอดให้เกิดงานวิจัยใหม่ที่จะสามารถสร้างประโยชน์สูงสุดต่อวงการเภสัชกรรมไทยและสากลรวมถึงการบริการวิชาการอย่างรอบด้านที่ครอบคลุมทุกมิติในสังคมเพื่อให้ผู้เกี่ยวข้องชุมชนและหน่วยงานต่างๆนำข้อมูลด้านเภสัชศาสตร์ไปพัฒนาต่อยอดในการสร้างองค์ความรู้ใหม่ด้านการดูแลสุขภาพของคนในประเทศอย่างยั่งยืนได้แก่
สถานปฏิบัติการเภสัชกรรมชุมชน คณะเภสัชศาสตร์ ศูนย์วิเคราะห์ผลิตภัณฑ์และนวัตกรรมทางเภสัชศาสตร์ ศูนย์บริการทางนวัตกรรมเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์สุขภาพจากธรรมชาติ ศูนย์ความเป็นเลิศด้านวิจัยและบริการแปลผลเภสัชพันธุศาสตร์และการแพทย์แม่นยำ ศูนย์ความเป็นเลิศด้านการวิจัยและบริการทางสมุนไพร มหาวิทยาลัยบูรพา
คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตบางแสนได้สร้างผลงานเป็นที่ประจักษ์ต่อผู้คนนับล้านทั้งด้านบัณฑิตที่จบการศึกษาและผลการสอบใบประกอบวิชาชีพด้านสถานศึกษาที่ได้รับการรับรองจากหน่วยงานชั้นนำของประเทศด้านบุคลากรมีการผลิตเภสัชกรที่มีคุณภาพสามารถสานต่อองค์ความรู้ด้านเภสัชศาสตร์จากรุ่นสู่รุ่นด้านงานวิจัยมีผลงานวิจัยที่มีคุณค่าเป็นที่ยอมรับในระดับประเทศและนานาชาติจำนวนมากและอนุสิทธิบัตรจากการคิดค้นผลิตภัณฑ์และนวัตกรรมและนี่คือความเชื่อมั่นที่คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตบางแสนพิสูจน์ให้เห็นถึงศักยภาพของสถานศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กับการมีวิสัยทัศน์กว้างไกลไม่สิ้นสุดและพร้อมก้าวสู่การเป็นคณะเภสัชศาสตร์ชั้นนำสร้างองค์ความรู้ด้านสุขภาพแม่นยำในอนาคตต่อไป